สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเนื้อหาหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ มีผู้ฟังส่งสรุปประเด็นจากหนังสือ Read People Like a Book มาให้เราค่ะ หัวข้อก็คือการอ่านคน อืม ซึ่งเป็นทักษะที่แบบน่าจะช่วยให้เราเข้าใจคนอื่น หรือสถานการณ์ต่างๆ ได้ลึกขึ้นกว่าแค่มองผิวเผินนะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ จะลองมากลั่นเอาแก่นความคิดหรือว่าเทคนิคที่น่าสนใจจากเนื้อหาสรุปนี้นะคะเผื่อจะมองโลกได้ชัดขึ้น แล้วก็อาจจะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้บ้าง
ใช่ครับ ประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากในสรุปนี้คือ เขาเน้นเลยว่าไอ้เรื่องอ่านคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเอ่อไสยศาสตร์อะไรนะ แต่มันเป็นทักษะที่แบบฝึกกันได้จริง ๆ ครับ มีหลักการมีการสังเกตอย่างเป็นระบบด้วยซ้ำไป สรุปเล่มนี้เขาชี้ว่ามันช่วยให้เราเข้าใจความต้องการลึกๆของคนอื่นได้นะ หรือสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น หรือกระทั่งเอ่ออาจจะพอรู้เท่าทันคนที่แบบอาจจะไม่ได้หวังดีกับเราเท่าไหร่
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นกันเลยดีกว่า จุดหนึ่งที่ในสรุปยกมาแล้วแบบโหน่าทึ่งมาก คือเรื่องสัดส่วนในการสื่อสารนะคะ เขาบอกว่าคำพูดที่เราใช้ใช้กันเนี่ย มีผลแค่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เอง
ครับ แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แต่น้ำเสียงเนี่ยส่งผลตั้ง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ที่สำคัญสุดๆเลยคือภาษากาย สรุปบอกว่ามีอิทธิพลถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห แค่ฟังตรงนี้ก็รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนมุมมองเรื่องการสื่อสารไปเยอะเลยนะคะเนี่ย
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยครับ และถ้าอิงจากสรุปนี้เนี่ย ประเด็นพื้นฐานสำคัญที่สุดเลยที่ต้องทำความเข้าใจก่อนก็คือ คอนเซปต์เรื่องพฤติกรรมพื้นฐาน หรือที่เขาเรียกว่า baseline behavior ของแต่ละคนนะครับ
Baseline behavior พฤติกรรมพื้นฐาน
ใช่ครับ คือสรุปเขาอธิบายว่าก่อนที่เราจะไปตีความอะไรเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าปกติแล้วคนคนนั้นเป็นยังไง เช่น ปกติเขาพูดเร็วพูดช้าแค่ไหน ใช้ท่าทางเยอะไหม ปกติสบตาประมาณไหนอะไรแบบเนี้ยครับ แล้วจากนั้นเราค่อยมองหาความเบี่ยงเบน หรือสิ่งที่มันต่างไปจากปกติตรงนั้น
อ๋อ คือต้องรู้จักตัวตนปกติเขาก่อน แล้วค่อยดูว่ามีอะไรแปลกไป การสังเกตความเบี่ยงเบนจากพฤติกรรมพื้นฐานนี่เองที่เป็นหัวใจสำคัญ อืม แล้วในสรุปมีตัวอย่างไหมคะว่าเราจะสังเกตยังไงได้บ้าง
มีครับ สรุปเขาให้ข้อสังเกตที่น่าสนใจนะฮะ เช่นเอ่อปกติคนนี้เวลาสบายๆ อาจจะชอบนั่งพิงเก้าอี้ เอนหลังหน่อยๆ แต่พอคุยเรื่องที่มันเอ่อละเอียดอ่อน หรือเรื่องซีเรียสปุ๊บ กลับนั่งตัวตรงแนวเลย เกร็งขึ้นมาชัดเจน
อืมอืม
หรือว่าปกติเป็นคนพูดเสียงดังฟังชัดนะ แต่พอตอบคำถามบางอย่างเนี่ยเสียงกลับเบาลง หรือดูลังเล อันนี้ก็เป็นสัญญาณความเบี่ยงเบนที่น่าสังเกตครับ แต่แต่สรุปก็ย้ำนะครับว่า อย่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินจากสัญญาณเดียวต้องดูภาพรวม
เข้าใจเลยค่ะ คือต้องดูหลาย ๆ อย่างประกอบกันเนาะ ไม่ใช่เห็นปุ๊บตัดสินปั๊บ แล้วนอกจากสังเกตพฤติกรรมพื้นฐานแล้วเนี่ย สรุปนี้เขามีเทคนิคอะไรแนะนำเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ๆ มีอีกเทคนิคที่น่าสนใจครับ ในสรุปเขาเรียกว่า mirroring
Mirroring การสะท้อนเหรอคะ
คล้ายๆอย่างนั้นครับ คือการเลียนแบบท่าทางเล็กๆ น้อยๆ ของคู่สนทนาแบบไม่ต้องโจ่งแจ้งมากอะนะครับ สรุปเขาชี้ว่าเทคนิคนี้มันจะช่วยสร้างความรู้สึกเอ่อเชื่อมโยงกัน ความเข้ากันได้ในระดับจิตใต้สำนึกทำให้คู่สนทนารู้สึกสบายใจเรามากขึ้น เปิดใจมากขึ้นได้ แต่ก็นั่นแหละครับ ต้องทำให้เนียนๆนะ ไม่ใช่ไปล่อเขาเป๊ะๆอันนั้นดูประหลาดไป
อ๋อ นึกภาพออกเลยค่ะ คล้าย ๆ เวลาเราคุยกับเพื่อนสนิทๆ แล้วบางทีเราก็เผลอทำท่าทางคล้าย ๆ กันไปเอง มันสร้างความรู้สึกเป็นกันเองจริง ๆ ด้วยนะคะ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะจากสรุปนี้
อีกประเด็นที่สรุปนี้เน้นเหมือนกันคือเรื่อง leakage ครับ หรือการรั่วไหลทางอารมณ์
การรั่วไหล
ครับ หมายถึงพวกสัญญาณเล็ก ๆ น้อยๆที่มันเล็ดลอดออกมาโดยไม่ตั้งใจนะครับ แม้ว่าเจ้าตัวอาจจะพยายามเก็บซ่อนความรู้สึกนั้นอยู่ เช่น การแสดงสีหน้าแวบเดียวที่เรียกว่า micro expression นะครับ ที่มันอาจจะขัดแย้งกับคำพูดที่เขาพูดออกมา
อืม
เคลื่อนไหวของมือไม้ที่มันดูไม่ค่อยสอดคล้องกับเรื่องที่กำลังเล่าอยู่ สรุปเขาบอกว่าไอ้สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้แหละ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการอ่านความรู้สึกที่แท้จริงได้
โห การสังเกตเรื่อง leakage หรือการรั่วไหลนี่ ก็น่าจะท้าทายเหมือนกันนะคะ คงต้องอาศัยการสังเกตที่แบบเฉียบคมพอสมควรเลย
ใช่ครับ ใช่เลย และสรุปนี้ก็เตือนไว้ชัดเจนมากๆนะครับว่า ไม่มีสัญญาณไหนที่มันตายตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่น การกอดอกเนี่ยอาจจะหมายถึงการป้องกันตัวไม่เปิดใจ แต่เขาก็อาจจะแค่หนาวก็ได้จริงไหมครับ
จริงค่ะ
หรือคนที่ไม่สบตาเราเลย อาจจะกำลังโกหกอยู่ก็ได้ แต่ก็อาจจะแค่เป็นคนขี้อายมากๆ หรือมาจากวัฒนธรรมที่การจ้องตามันดูไม่สุภาพ
อืมอืม
ดังนั้นสรุปเลยเน้นย้ำมาก ๆ ว่าบริบทสำคัญที่สุดครับ ต้องดูสถานการณ์โดยรวม วัฒนธรรม และก็ความสัมพันธ์ประกอบกันเสมอ
ฟังดูแล้วการอ่านคนนี่เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เลยนะคะเนี่ย ต้องอาศัยทั้งความรู้การฝึกฝน แล้วก็ความเข้าใจที่ลึกซึ้งเหมือนกัน แล้วในสรุปได้พูดถึงเรื่องการนำไปใช้ หรือว่ามีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
สรุปให้แนวทางไว้นะครับว่า หัวใจสำคัญเลยก็คือการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอครับ เริ่มจากคนใกล้ตัวเรานี่แหละ ลองสังเกตพฤติกรรมพื้นฐานเขาดู แล้วก็สังเกตความเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ต่างๆ และที่สำคัญมากๆ คือ ต้องใช้ทักษะนี้อย่างมีจริยธรรมนะ คือเป้าหมายเราคือเพื่อความเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อไปจับผิดหรือไปเอาเปรียบใคร แล้วก็ต้องเปิดใจยอมรับด้วยว่า บางทีเราก็อาจจะตีความผิดพลาดได้เสมอแหละครับ เพราะมนุษย์เราซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะ
สรุปได้ดีมากเลยค่ะ การที่เราพอจะเข้าใจภาษากาย สัญญาณต่างๆ จากเนื้อหาสรุปนี้ก็เหมือนเราได้เครื่องมือในการสื่อสารเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วยให้เข้าใจคนรอบข้างได้ดีขึ้น ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้น หรือรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีสติ มีข้อมูลมากขึ้น
ถูกต้องเลยครับ และก่อนที่เราจะจบกันไปวันนี้ มีคำถามหนึ่งที่เอ่อสรุปนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงโดยตรงนะครับ แต่มันน่าจะกระตุ้นให้เราได้คิดต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ได้ดีเลย คำถามก็คือ ในเมื่อเราพยายามจะสังเกต แล้วก็อ่านภาษากายของคนอื่นกันแล้วเนี่ย เราเคยลองหันกลับมาสังเกตภาษากายของตัวเราเองอย่างจริงจังดูบ้างไหม ว่าตัวเราเนี่ยกำลังส่งสัญญาณอะไรออกไปให้คนอื่นรับรู้ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยบ้างหรือเปล่า
โอ้ น่าคิดมากๆเลยค่ะ
ครับ ลองไปสำรวจตัวเองกันดูนะครับ ผมว่าน่าจะได้มุมมองอะไรที่น่าสนใจกลับมาแน่นอนครับ